มีคนบอกว่าถ้าเราใส่รองเท้าดีดี มันจะพาเราไปยังที่ดีดี เพื่อพบเจอสิ่งดีดี
มาซื้อรองเท้าค่ะ
รองเท้าที่ดีก็หมายถึงการตัดเย็บที่ดี การออกแบบที่ดี ดีไซน์ที่ค่อนข้างจะโอเค ถ้าคุณแต่งตัวดี รองเท้าคุณดูดี คุณก็สามารถเดินทางไปได้ไกลขึ้น ไปในที่ที่คุณต้องการได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ย่านนี้เนี่ยจะเป็นย่านที่บูมก่อนบางลำพูแต่ในสมัยก่อนที่ที่เขาเล่าเนี่ยสังเกตได้จะมีร้านรองเท้าเก่าๆทั้งนั้นเลย ที่เป็นเพื่อนคุณพ่อคุณปู่ผม อรสมัยเนี่ยฮะก่อนเราจะมาเปิดร้านรองเท้าเนี่ยอรสมัยเป็นผู้ผลิตเป็นโรงงาน คุณพ่อกับคุณปู่เนี่ยจะเป็นคนรับจ้างผลิตให้ตั้งแต่รองเท้าสมัยก่อน ก็คือตาอูฐสมัยก่อนดังมากเป็นรองเท้าส่งออก ที่บ้านจะทำส่งให้ตาอูฐแล้วก็รองเท้ารามาจะมียี่ห้อรามาที่เขาขายในห้างฮะที่บ้านจะเป็นโรงงานทำให้เขาตลอด ตอนนี้เราทำมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีปัญหาภายในบ้าง ปัญหาเรื่องคนงานเรื่องการผลิตไม่ไม่ตรงสเปคกับต่างประเทศมั่งอะไรเงี้ยแล้วนี่คุณพ่อก็เลยเบื่อ เราไม่อยากทำตรงนี้แล้วอะมันมีปัญหาเยอะ แต่ในเมื่อเรามีโรงงานอยู่ในมือมีช่างอยู่ในมือวัสดุอยู่ในมือเนี่ยเราจะทำอะไรต่อคุณพ่อเลยคิดว่าเราเปิดร้านรองเท้าดีไหมเราดีไซน์เองได้ เราควบคุมคุณภาพมันได้ เราสามารถออกแบบเองได้ก็เลยเป็นที่มาของร้านรองเท้าอรสมัย ความพิเศษมันก็คือว่า ลูกค้าจะได้ใส่รองเท้าจากช่างที่ตัดรองเท้าโดยตรงเลย ที่บ้านจะทำรองเท้าตามสไตล์เดิมด้วยหนังสัตว์อย่างเดียวหนังแท้อย่างเดียว ก็คือการการทำแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นวิธีซึ่งไม่เหมือนสมัยนี้สมัยก่อนมันจะประณีตกว่าโบราณกว่า ตัดขึ้นหน้ารองเท้าสักครู่เนี่ยก็คือจะมีช่าง ตัดแบบแบบกระดาษขึ้นมา วัดเท้าแล้วก็วาดตัดออกมาทีละคู่สรีระเท้าของคนแต่ละประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ จากที่เราเราขายรองเท้ามารู้ แต่ที่ร้านเนี่ยความพิเศษก็คือว่าเราวาดตามแบบรองเท้า เราแกะ รองเท้าจากเท้าของคุณสรีระเท้าคนไทยกับเท้าคนยุโรปเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ซึ่งซึ่งอันนี้ผมไปดูมาก็จริง เท้าคนยุโรปเนี่ยจะยาวเรียว เท้าคนไทยเนี่ยจะอ้วนป้อม เวลาเรามองภาพเนี้ยอย่างร้านรองเท้าผมเนี่ยเขามาดูเนี่ยว่าทำไมมันทู่ๆ แต่ว่าบางทีไปดูรองเท้าที่เขาโชว์ตามแคตตาล็อกยุโรปมันดูสวยดูเพรียว เขาก็จะเลือกอย่างนั้นเอามาใส่พอใส่ปุ๊บมันไม่ตรงกับสรีระมันก็ใส่ไม่สบาย แต่ร้านเราเนี่ยจะตัดตาม pattern ของคนไทย เพราะเราวัดวาดเท้ามาเป็นร้อยๆเป็นพันๆเท้าแล้วอะมันก็จะ pattern นั้นมาขึ้นรูปรองเท้า เท้าสรีระคนไทยมันจะหน้าอ้วนแล้วก็สั้น ก็จะจัดตัดรองเท้าให้มันให้มันมันมันพอดีกับกับเรา ก็คือถ้าสมัยก่อนนะผมจะเล่าถึงสมัยก่อนถ้าจะมาตัดรองเท้าเนี่ยที่บ้านก็จะมีแคตตาล็อกต่างประเทศ ในแคตตาล็อกมือสองเลยซื้อตามราชดำริตามจตุจักรสนามหลวงพวกนี้มันจะมีแบบรองเท้าบ้านเราจะช้ากว่าที่อื่น คือลูกค้ามาปุ๊บเราก็จะมีหนังมีวัสดุหนังมีพื้นมีส้นอะไรวางไว้บนโต๊ะให้ลูกค้าเลือก มาถึงปุ๊บถ้าลูกค้าไม่มีแบบในหัวเนี่ยเขาจะมาดูแคตตาล็อกแล้วเขาจะเลือกเองว่าตรงนี้ตรงนี้เป็นไง พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาวัดเท้าอย่างที่ผมบอกเอาเท้าวัดกับหนังวาดไปก็คือหลังจากนั้นเนี่ยพอทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยเราก็ขึ้นโครงเท้าแล้วก็นัดลูกค้ามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันโอเคไหมมันอาจจะขึ้นมาแค่ข้างเดียวเพราะรองเท้ามันสามารถวาดครั้งเดียวไปกลับกลับด้านสองข้างวัดสองข้างขึ้นข้างเดียวแล้วก็ให้ลูกค้าลองถ้าพอใจปุ๊บเราก็จะขึ้นอีกข้างแต่เมื่อก่อนมันต้องนัดกันเป็นเดือน ตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมข้าราชการใช่ไหมฮะก็คือมันเป็นระเบียบข้อบังคับของของทุกคนว่าคุณจะทำงานที่เนี่ยข้าราชการที่เข้าใหม่แล้วที่ทำอยู่ก็คือต้องบังคับใส่รองเท้าตามแบบฟอร์มที่ร้านก็จะตัดรองเท้าตามแบบฟอร์มขายข้าราชการเราก็จะได้ลูกค้าตรงนี้เป็นส่วนมากจริงๆแล้วร้านของผมที่เนี่ยถือว่าเป็นเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะคุณพ่อเปิดร้านแรกตรงฝั่งนู้นเป็นร้านเล็กๆข้างธนาคารก็คือจากที่ผมเล่าเลิกจากโรงงานแล้วมาทำเนี่ยมาลองทำดูพอทำมันก็ประสบความสำเร็จคุณพ่อก็จึงมาขยายตรงนี้ถือว่าดี ตอนเปิดร้านนั้นใหม่เนี่ยพอขายได้สักปีเนี่ย คุณแม่บอกว่าพอสิบโมงร้านจะเปิดสิบโมงคุณแม่เปิดร้านเนี่ยพอเปิดประตูประตูขึ้นมาเนี่ยเห็นคนเข้าคิวรอซื้อรองเท้าก็จะมีคนรออยู่หน้าร้านแต่ก่อนเนี่ยบ้านคุณปู่ผมอยู่บ้านฝั่งนู้นตอนนี้เป็นร้านขายเครื่องหมายแล้ว ก็คือทำรองเท้าตัดรองเท้าตัดรองเท้าให้นักศึกษา มหาลัยธรรมศาสตร์ใส่รับปริญญาเข้าเรียนตัดให้อาจารย์พ่อผมก็โตไปจากตรงนั้นย่านนี้ก็จะเป็นย่านรองเท้าหมดเห็นคุณแม่เล่าว่าแต่ก่อนเนี้ย จะมีร้านชื่อร้านฟุ้งฟ้าตอนนี้ปิดไปละเป็นร้านใหญ่มากหน้าร้านใหญ่มากจะมีดาราสมัยนั้นอย่างคุณพิสมัยคุณอะไรเงี้ยมาตัดคุณแม่เวลาดารามาก็ชอบไปแอบดูตรงนั้นนะแต่พอตอนหลังย่านแฟชั่นมันเปลี่ยนไป มีสยามสแควร์เกิดขึ้น มีพารากอนมีอะไรเขาก็จะ move ไปทางนั้นกัน สมัยก่อนรองเท้าดำขาวครีมคือคนที่จะตัดรองเท้าแดงแน่เนี่ยคุณต้องเปรี้ยวเลยมั่นใจเลยดาราเลยรองเท้าจริงๆมีความสำคัญต่อต่อมนุษย์นะถ้าคุณแต่งตัวดีรองเท้าคุณดูดีคุณก็ได้เปรียบในแง่ของการมอง คนอื่นจินตนาการคุณอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณใส่รองเท้าที่มันพอดีเนี่ยอย่างน้อยการเดินคุณมั่นใจละ อย่างน้อยคุณก็ไม่ไม่เจอปัญหา รองเท้ากัดไม่สบายเท้าไม่อะไรพวกนี้คุณก็สามารถเดินทางไปได้ไกลขึ้นไปในที่ที่คุณต้องการได้มากขึ้น